بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما وارزقني فهما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ยินดีต้อนรับนักเรียนนะคะเข้าสู่วิชาอิสลามศึกษานะคะชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องคอลีฟะฮ์อบูบักรนะคะ คอลีฟะฮ์อบูบักรคือใครเอ่ยนักเรียนรู้จักไหมคะเคยได้ยินชื่อนี้ไหมอ่านะคะวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องคอลีฟะฮ์อบูบักรกันนะคะถ้าใครไม่เคยได้ยินนะคะเราก็มาติดตามกันเลยค่ะ มาดูผลการเรียนรู้นะคะผลการเรียนรู้ที่คาดหวังวันนี้ แบบอย่างคอลีฟะฮ์อบูบักรและอุมัรนะคะ ความเป็นผู้นำแบบอย่างความเป็นผู้นำของคอลีฟะฮ์ คำสอนเกี่ยวกับการเป็นผู้นำ ความเป็นผู้นำของคอลีฟะฮ์ในครอบครัวและสังคมความเป็นประชาธิปไตยของคอลีฟะฮ์ มาดูคอลีฟะห์นะคะเกิดในปีคศ สิบเอ็ด ถึง สิบสามนะคะเกิดหลังจากท่านนบีสองปีนะคะ <coughs> ท่านคอลีฟะห์เนี่ยมีเชื้อสายก็คือ ท่านอบูบักรนะคะมีชื่อจริงว่าอับดุลลอฮ์ท่านเป็นบุตรของอบูคูฮาฟะห์นะคะ ท่านอบูบักรสืบเชื้อสายจากตระกูลตามีมเผ่ากุรอยช์นะคะท่านเกิดในเมืองมักกะฮ์หลังจากท่านนบีสองปีนะคะเป็นตระกูลที่มีเกียรติเช่นกันนะคะอ่าอยู่ในเผ่ากุรอยช์นะคะก็คือเผ่าเดียวกับท่านนบีนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะท่านได้รับฉายานามว่าอัสซิดดีกแปลว่าผู้ยืนยันถึงความจริงนะคะฉายานี้ได้รับ ในหลังจากที่มีเหตุการณ์อิสเราะห์มิอราจของท่านนบี มุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะคะซึ่งหลังจากที่ท่านนบีอิสเราะห์มิอราจไปแล้วเนี่ย ก็มีท่านนบีก็เล่าให้ ชาวมักกะฮ์ฟังนะคะซึ่งตอนนั้นก็ไม่มีใครเชื่อนะคะยกเว้นอบูบักรนะคะท่านอบูบักรเนี่ยเชื่อทุกอย่างที่ท่านนบีเล่านะคะอบูบักรได้กล่าวว่าถึงแม้ว่าท่านนบีจะเล่ายิ่งกว่านี้นะคะท่านก็เชื่อเพราะว่าท่านนบีเนี่ยไม่เคยพูดโกหกนะคะ ดังนั้นอบูบักรก็เลยนะคะ ได้รับฉายานามว่าอัสซิดดิกนะคะซึ่งแปลว่าผู้ยืนยันถึงความจริงนั่นเอง ต่อไปท่านเป็นเพื่อนร่วมอพยพของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจากเมืองมักกะฮ์ไปยังเมืองมะดีนะห์นะคะ ในในในช่วงที่อัลลอฮ์ได้อนุญาตให้นบีอพยพออกจากเมืองนะคะเนื่องจากว่า กลัวจะโดนทำร้ายจากชาวมักกะฮ์เนี่ย ท่านนบีก็เตรียมตัวที่จะอพยพแล้วก็คนเดียวที่ท่านนบีไปชวนก็คืออบูบักรอัสซิดดีกนั่นเองนะคะซึ่งใน ในวันที่ท่านได้ทราบว่าจะได้ร่วมเดินเดินทางกับท่านนบีเนี่ยอบูบักรก็ดีใจมากจนร้องไห้นะคะน้ำตาไหลด้วยความปิติยินดีที่จะได้ร่วมเดินทางกับท่านนบีนะคะ ต่อไปท่านเป็นที่ปรึกษาของท่านนบีในการบริหารจัดการ ของอาณาจักรอิสลามนะคะก็เป็นผู้ที่ใกล้ชิดท่านนบีมากที่สุดณตอนนั้นนะคะที่ท่านนบีได้เป็นนบีนะคะ ต่อไปท่านได้เข้าร่วมทำสงครามกับท่านนบีทุกครั้งอ่านะวันไหนนะคะคราใดที่มีสงครามนะอบูบักรก็ ร่วมด้วยทุกครั้งเลยนะคะไม่หวั่นกลัวอะไรทั้งสิ้นนะคะ ต่อไปเป็นซอฮาบะห์เพียงไม่กี่คนที่ยืนหยัดต่อสู้ในสงครามฮูไนขณะที่มีข่าวลือว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเสียชีวิตแล้ว อ่านะคะ ท่านก็ถึงแม้ว่าจะรักท่านนบีแต่ ท่านอบูบักรเนี่ยเป็นผู้ที่ยืนหยัดนะคะต่อสู้กับสิ่งที่ ทุกเรื่องนะคะ ถึงแม้ว่าจะอ่อนโยนแต่ท่านเนี่ยไม่ใช่คนอ่อนแอนะคะท่านอบูบักรอัสซิดดีกนะคะ ต่อไปนะคะท่านได้สละทรัพย์สินจำนวนมากเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในหนทางของอัลลอฮ์นะคะ ก็คือทรัพย์สินท่านมีเท่าไหร่เนี่ยเป็นไปได้เนี่ยท่านก็จะยกหมดเลยนะคะ ตอนที่อพยพ ฮิจเราะห์ไปกับท่านนบีนะคะท่านก็ได้พาทรัพย์สินไปทั้งหมดเพื่อช่วยเหลือท่านนบีนะคะอันนี้เป็นความใจกว้างแล้วก็เป็นความชอบช่วยเหลือของท่านนะคะ ต่อไปได้ซื้อทาสมุสลิมจำนวนเจ็ดคนปล่อยให้เป็นอิสระขณะที่พวกเขาถูกกุเรชทรมานอย่างแสนสาหัสเพื่อให้พวกเขาละทิ้งอิสลามและหันมาบูชาเจเวตเช่นเดิมก็คือในช่วงนั้นเนี่ยชาวกุเรชนะคะใครที่เข้ารับอิสลามเนี่ย นะก็จะถูกทรมานนะคะถูกทำร้ายไม่ว่าจะเป็นทาสนะคะ แล้ว นะคะก็ ท่านอบูบักรเนี่ย ก็ได้ปล่อยทาสนะคะ เช่น บิลานนะคะบิลานก็เป็นหนึ่งในทาสที่ท่านอบูบักรเนี่ยช่วยเหลือนะคะตอนนั้นบิลานก็เข้ารับอิสลามแล้วก็ถูกเจ้านายนะคะทำร้ายอย่างสาหัสนะคะแต่ก็ปลอดภัยมาได้ด้วยการช่วยเหลือนะคะจาก ท่านอบูบักรนะคะที่นำเงินก้อนหนึ่งมาไถ่ตัวบิลานนั่นเองนะคะ ต่อไปท่านเป็นผู้ที่มีความรู้ความเข้าใจในบัญญัติศาสนา มีความละเอียดอ่อนในการใช้ความคิดนะคะ ก็ท่านเป็นผู้ที่ มีความสามารถในหลายๆเรื่องนะคะ เป็นผู้ที่อ่อนโยนนะคะ แล้วก็เป็นผู้ที่สุขุมนะคะ มีเป็น คิดเก่งนะคะ วางแผนบริหารจัดการได้เก่งในหลายๆเรื่องนะคะ ต่อไปท่านอบูบักรได้รับการแต่งตั้งจากนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ให้เป็นผู้นำบรรดามุสลิมเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ในปีหศเก้านะคะ เรียกว่าเป็นฮัจญ์อักบัรนะคะฮัจญ์ฮัจญ์ใหญ่นะคะ ก็ให้ท่านอบูบักรเป็นผู้นำนะคะ ต่อไปเป็นอิหม่ามนำบรรดามุสลิมละหมาดขณะที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมป่วยหนัก นะคะ ก็นบีเป็นผู้ที่แต่งตั้งว่าให้ท่านหญิงไอชะห์เนี่ยไปแจ้งให้อบูบักรเนี่ยมานำละหมาดแทนท่านนะคะ ถึงแม้ว่าท่านหญิงไอชะห์คัดค้านนะคะ เพราะว่า ท่านหญิงไอชะห์เนี่ยผู้เป็นลูกของอบูบักรนะคะ ได้กล่าวว่า ถ้าให้ท่านอบูบักรมาละหมาดเนี่ยอาจจะร้องไห้เพราะท่านเป็นผู้ที่อ่อนโยนมากนะคะ มานำละหมาดแทนนบีเนี่ยอาจจะร้องไห้อย่างมากจน มะมูมเนี่ย ฟังไม่รู้เรื่องนะคะ ก็ท่านหญิงไอชะห์เสนอให้ ท่านอุมัรนะคะเป็นผู้นำละหมาดแต่ท่านนบีก็ไม่ยอมนะยืนกรานที่จะให้อบูบักรเป็นผู้นำละหมาดแทนท่านนะคะ ก็สุดท้ายก็อบูบักรก็นำละหมาดแทนท่านนบีในขณะที่ท่านนบีป่วยหนักนะคะ ช่วงนั้นก็ใกล้เสียชีวิตนะคะ ในวันที่ท่านนบีเสียชีวิตนะคะ หลังจากที่ท่านนบีมุฮัมมัดถึงแก่กรรมนะคะ ชาวมุฮาจิรีนผู้อพยพและชาวอังซอรผู้ช่วยเหลือมีความเห็นไม่ตรงกันเกี่ยวกับผู้ที่จะดำรงตำแหน่งผู้ปกครองรัฐอิสลามและชาวมุสลิมต่อจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะคะ คืออิสลามเนี่ย จะต้องแต่งตั้งนะคะ รีบแต่งตั้งผู้ที่เป็นผู้นำนะคะ อิสลามเนี่ยต้องมีผู้นำนะคะ เมื่อมีการเดินทางหรือมีการเกาะกลุ่มอะไรก็แล้วแต่นะคะ จะต้องมีผู้นำ ดังนั้นเมื่อท่านนบีเสียชีวิตนะคะ เดิมเมื่อมีท่านนบี ท่านนบีก็เป็นผู้นำนะคะ เป็นรอซูล แต่พอท่านนบีเสียชีวิตเนี่ย มุสลิมก็เลยนะคะ จะให้รีบแต่งตั้งผู้นำแทนท่านนบีนะคะ ก็เลยแต่ว่ามีความเห็นไม่ตรงกันระหว่างชาวอังซอรนะคะ กับชาวมุฮาจิรีนนะคะ อังซอรก็คือผู้ที่อยู่ที่มะดีนะห์เดิมนะคะ อ่า มุฮาจิรีนก็คือผู้ที่อพยพมาจากมักกะฮ์นั่นเอง มุฮาจิรีนก็คือฮาจารอฮิจเราะห์นะคะ ผู้ที่ฮิจเราะห์เข้ามานะคะ ก็มีความเห็นไม่ตรงกันนะคะ ในวันที่ท่านนบีเสียชีวิตนะคะ พวก อังซอรนะคะชาวมะดีนะห์เดิมเนี่ยก็ได้ รวมตัวกันที่เพิงพักของตระกูลซาอิดะห์นะคะซึ่งเป็น หนึ่งในชาวอังซอรณตอนนั้นนะคะ เพื่ออะไรเพื่อที่จะหารือกันในการแต่งตั้งให้เป็นผู้นำโดยชาวอังซอรเนี่ยเห็นว่า เห็นสมควรให้ ชาวอังซอรนะคะก็คือว่า ชาวมะดีนะห์เดิมเนี่ยเป็นผู้นำนะคะเพราะว่าเป็นคนในพื้นที่นะคะเมื่อท่านอบูบักรกับอุมัรได้ยินดังนั้นนะคะก็เลยรีบรีบไปที่ บ้านตระกูลซาอิดะห์นะคะเพื่อที่จะไป ยับยั้งนะคะเพราะว่าท่านอบูบักรอุมัรแล้วก็ท่านอุบัยดะห์เนี่ยไม่เห็นด้วยนะคะ ท่านอบูบักรเนี่ยก็คือเคยได้ยินจากท่านนบีว่าผู้นำเนี่ยก็ควรจะได้รับการแต่งตั้งจาก ตระกูลกุรอชนะคะเผ่ากุรอช ท่านอบูบักรก็เลยเสนอนะคะให้เป็นผู้ที่มาจาก มหามหาจิรินเป็นเป็นชาวมหาจิรินเป็นผู้นำนะคะก็เลยเสนอให้ท่านอุมัรนะคะ ท่านอบูบักรเสนอให้ท่านอุมัรหรือไม่ก็ท่านอบูอุบัยดะห์เป็นนะคะเป็นคอลิฟะห์แทน อ่าแต่ว่านะคะ อ่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าท่านเนี่ยไม่ไม่ไม่กล้าที่จะนำเสนอตัวเองนะคะไม่ ไม่อยากเป็นคอลิฟะห์เสียด้วยซ้ำนะคะจึงจึงเสนอท่านอุมัรกับท่านอุบัยดะห์แต่ว่านะคะแต่ว่าท่านอุมัรเนี่ยเป็นผู้ที่ฉลาดนะคะ อ่าท่านอุมัรก็เลยนะคะเสนอให้ท่านอบูบักรเป็นเสียเองนะคะโดยให้เหตุผลว่าเนี่ยท่านอบูบักรเนี่ยเป็นเพื่อนร่วมอพยพของท่านนบีนะคะ เป็นผู้ ท่านนบีใช้ให้นำละหมาดแทนท่านนบีในขณะที่ท่านป่วยแล้วก็อีกหลายๆเหตุผลนะที่ท่านอบูบักรเนี่ย เป็นเพียงคนเดียวที่เป็นเหตุผลนั้นนะคะเช่นอยู่ในถ้ำพร้อมกับท่านนบีอัลลอฮ์ได้กล่าวว่าเป็นผู้ที่อยู่กับท่านนบีในหลายๆเหตุการณ์นะคะก็ เห็นสมควรนะคะว่าท่านอบูบักรเนี่ยควรจะเป็นผู้นำนะคะถัดจากท่านนบีนะคะอ่าเมื่อเมื่ออุมัร <coughs> ได้ให้เหตุผลดังนั้นนะคะท่านอุมัรก็ ท่านอุมัรก็เลยนะคะได้ให้สัตยาบันแก่ท่านอบูบักรนะคะก็คือ เป็นการแสดง ให้เป็นสัญลักษณ์ว่า ขอเขาเรียกว่าอะไรให้ ให้ท่านอบูบักรเนี่ยเป็นผู้นำนะคะเป็นคอลิฟะห์ หลังจากนั้นก็ท่านอบูอุบัยดะห์ก็มาจับมือทำสัตยาบันนะคะ <coughs> ท่านอุมัรเนี่ยจับมือทำสัตยาบันก่อนนะคะแล้วก็ท่านอุบัยดะห์แล้วก็หลังจากนั้นก็ ชาวอังซอร นะคะก็เห็นเห็นด้วยนะคะกับเหตุผลที่ท่าน อุมัรได้กล่าวมาก็คือก็พากันให้สัตยาบันกับท่านอบูบักรนะคะก็ เป็นอันตกลงว่าท่านอบูบักรได้เป็นคอลิฟะห์นะคะจากท่านนบีคือคอลิฟะห์ณตรงนี้นะคะเป็น ถ้าในถ้าในศาสนานะคะก็คือเป็นผู้นำสูงสุดนะคะณตอนนั้นแต่ไม่ใช่ ไม่ใช่รอซูลนะคะรอซูลท่านสุดท้ายก็คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะคะ อ่าแต่คอลิฟะห์นั่นคือเป็นผู้นำของมุสลิมทั้งโลกณตอนนั้นนะคะไม่ว่ามุสลิมอยู่ที่ใดนะคะก็ต้องเชื่อฟังคอลิฟะห์นะคะเพราะผู้นำในอิสลามเนี่ย เราจะต้องตออัตนะคะอะตีอุลลอฮ์วะอะตีอุรรอซูลวะอุลีอัมริมินกุมนะคะเราจะต้องตออัตต่ออัลลอฮ์ตออัตต่อรอซูลและตออัตต่ออามิรอุลีอัมรีนะคะอามิรของท่านก็คือผู้นำนั่นเองคอลิฟะห์ก็คือผู้นำสูงสุดนะคะไม่ว่าเราจะอยู่ในห้องเรียนเราก็มีผู้นำเช่นหัวหน้าห้องใช่ไหมคะอยู่ในโรงเรียนเราก็มีผอ.นะคะ ทุกที่จะต้องมีผู้นำนะคะไม่งั้นแล้วมันจะเกิดความเสียหายนะคะ อ่าเมื่อท่านอบูบักรได้เป็นผู้นำแล้วเนี่ยท่านก็ได้ให้ <coughs> คำเขาเรียกว่าฝากฝังก็คือฉันได้รับแต่งตั้งให้เป็นผู้ปกครองของพวกท่านฉันก็มิได้ดีไปกว่าพวกท่านถ้าหากว่าฉันทำดีท่านทั้งหลายจงให้การช่วยเหลือฉันเถิดถ้าหากว่าฉันทำผิดพลาดท่านทั้งหลายก็จงนำฉันสู่ทางที่เที่ยงตรงนะคะก็คือว่ามนุษย์เนี่ยก็ต้องมีข้อบกพร่องใช่ไหมคะ แต่ท่านอบูบักรก็ได้กล่าวดักไว้แล้วว่าถ้าท่านทำดีนะคะก็จง ตามท่านนะคะแต่ถ้าท่านทำไม่ดีเนี่ยก็สามารถแนะนำได้นะคะอันนี้ก็เราสามารถนำไปใช้ในชีวิตของเราได้นะคะไม่ว่าไม่ใช่ว่าใครคนใดคนหนึ่งเป็นผู้นำและจะถูกเสมอไปนะคะ ต่อไปบุคลิกของท่านคอลิฟะห์นะคะมาดูมีรูปร่างผอมบางผิวขาวนะคะพูดจาฉะฉาน <coughs> มีความสุภาพอ่อนโยน นอบน้อมถ่อมตน มีความเด็ดขาด หวงแหนในศาสนา ท่านยืนหยัดในความจริงโดยไม่หวาดกลัวสิ่งใดนะคะเนี่ยเป็นบุคลิกที่ <coughs> ท่านอบูบักรนะคะเป็นที่รักของหลายๆคนนะคะเป็นผู้ที่มี คำพูดที่ฉะฉานนะคะจนทำให้ มีผู้คนเข้ารับอิสลามด้วยกับท่านคอลิฟะฮฺอบูบักรเนี่ยก็หลายคนเหมือนกันนะคะแล้วก็เป็นที่รักของท่านเนื่องจากความอ่อนโยนนะคะอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะแล้วก็รักศาสนาเนี่ย <coughs> ถ้าใครทำผิดนะคะ ท่านเนี่ยถึงแม้ว่าจะอ่อนโยนแต่ท่านก็ไม่ละเว้นนะคะสำหรับผู้ที่ทำผิดต่อศาสนาเนี่ยท่านก็จะจัดการนะคะ ต่อไปผลงานของคอลิฟะฮฺอบูบักรเรามาดูนะคะว่ามีผลงานอะไรบ้าง หนึ่ง เคลื่อนทัพอุซามะห์ <coughs> ก็คือในช่วงหลังจากที่ท่านนบีเสียชีวิตนะคะก็มี หลายๆที่นะคะ เกิดกบฏขึ้นมาก็คือว่า เกิดมุรตัดนะคะก็คือออกจากศาสนาอิสลามก็คือเมื่อท่านนบีเสียชีวิตไปแล้วนะคะก็ก็เลย เกิดความเขาเรียกว่าไม่เชื่อถือต่อศาสนาอิสลามนะคะ คิดว่าถ้าใครเป็นนบีแล้วเนี่ยจะต้องไม่ตายนะคะแต่พอนบีเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยกลับเป็นว่าเกิดความเสื่อมศรัทธาต่อศาสนาอิสลามนะคะก็เลยกลายเป็นมุรตัดนะคะคือออกจากศาสนาอิสลามนะท่าน ท่านอบูบักรนะคะก็เลย ส่งส่งท่านอุซามะห์เนี่ยไปไปจัดการกับพวกที่เป็นมุรตัดนะคะก็ถือว่าเป็น มีความเกิดประสบความสำเร็จนะตรงนั้นนะคะต่อไปสองทำสงครามกับผู้ละเมิดบัญญัติอิสลามนะคะท่านอบูบักรเนี่ยได้ส่งกองทัพไปถึงสิบเอ็ดกองทัพนะคะเพื่อ จัดการกับผู้ที่ละเมิด ก็คือผู้ที่ <coughs> เริ่มจะมีปฏิปักษ์กับ อิสลามนะคะไม่ยอมรับท่านอบูบักรบ้างนะคะก็ มีความเสื่อมศรัทธาต่อท่านนบีบ้างนะคะบางคนก็ แต่งตั้งตัวเองเป็นนบีนะคะ ซึ่งคำสอนหลายๆอย่างบางคนที่เชื่อนบีปลอมก็มีเยอะแยะมากนะตอนนั้นนะคะก็ท่านอบูบักรก็เลยส่งกองทัพเพื่อไปจัดการนะคะเพื่อให้เกิดฟิตนะห์น้อยที่สุดนะคะสำหรับศาสนาอิสลามนะคะ ไม่ใช่ว่า ชอบความรุนแรงชอบการทำสงครามนะคะไม่ใช่นะคะอิสลามเนี่ยทำสงครามเพื่อที่จะยุติ ความรุนแรงเพื่อที่จะยุติสิ่งที่ไม่ดีนะคะเพื่อรักษาศาสนาไว้นั่นเองนะคะ ผลงานต่อไปก็คือการรวมอัลกุรอานเป็นเล่มนะคะ ในช่วงที่ทำสงคราม หลายๆสงครามเนี่ยก็ ผู้ที่ไปทำสงครามนะคะก็เสียชีวิตไปในสงครามเยอะซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในนั้นก็คือผู้ที่ ท่องจำอัลกุรอานนะคะดังนั้น ท่านอบูบักรนะคะก็เลยรวบรวมกุรอานนะคะจากที่อยู่ตามขอนไม้อยู่ตามหินอยู่ตาม ใบอินทผลัมหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะที่ผ้านะคะในสมัยนั้นนะไม่ได้มีกระดาษก็มารวบรวมให้เป็นเล่มเล่มเดียวนะเพื่อที่จะป้องกันการสูญหายของอิสลามของอัลกุรอานนะคะ ซึ่ง ส่วนหนึ่งก็ได้รับคำแนะนำมาจากท่านอุมัรนั่นเองนะคะ ต่อไปผลงานต่อไปนะคะการพิชิตดินแดนต่างๆนะคะการพิชิตอิรักนะคะในหศสิบสองการพิชิตดินแดนชามหศสิบสามก็คือถือว่าเป็นดินแดนที่ใหญ่นะคะชามกับอิรักเนี่ยอิรักเนี่ยยังยังมีชื่อว่าอิรักเช่นเดิมในปัจจุบันนะคะก็คืออิรักแต่ชามเนี่ย ถ้าพูดว่าชามนักเรียนอาจจะไม่รู้จักแต่ถ้าคุณครูเรียกซีเรียนะคะนักเรียนอาจจะรู้จักซึ่งตอนนั้นดินแดนชามเนี่ยมีหลายพื้นหลายดินแดนด้วยกันนะคะติดกันแต่ว่าตอนนี้ที่เป็นที่รู้จักก็คือซีเรียนั่นเองเนาะ อ่าต่อไปนะคะ ท่านอบูบักรเนี่ยได้เสียชีวิตลงนะคะตอนอายุหกสิบสามปีนะคะ ก็สองปีหลังจากที่ท่านนบีเสียนะคะก็เป็นคอลีฟะฮ์อยู่สองปีนะคะก็เสียชีวิตลงท่านก็ได้ให้คำสั่งเสียก็คือท่านทั้งหลายจงปฏิบัติดีต่อกันอย่าแสดงการบิดพลิ้วอย่าแสดงการอวดดีอย่าทำการเกินขอบเขตอย่าได้ประจานผู้ตายอย่าฆ่าเด็กคนชราและสตรีเมื่อศัตรูยอมจำนนท่านทั้งหลายก็จงรับในข้อเสนอของพวกเขาท่านทั้งหลายจงตัดต้นไม้ผลอย่าฆ่าแพะแกะหรือวัวหรืออูฐ นอกจากเท่าที่จะเป็นอาหารท่านจะพบกับผู้ที่บำเพ็ญเพียรอยู่ในโบสถ์วิหารท่านทั้งหลายจงอย่ารบกวนพวกเขาอ่าอันนี้ถือเป็นคำสั่งเสียนะคะของท่านอบูบักรแก่เหล่าทหารนะคะ ก็ เขาเรียกว่าเป็นการรักษาสิทธินะคะโดยเฉพาะเนี่ยเด็กนะคะคนชราสตรีนะคะอิสลามเนี่ยจะไม่ทำร้ายเด็กคนชราแล้วก็สตรีนะคะจะไม่ฆ่าคนเหล่านี้เด็ดขาดนะจะฆ่าเฉพาะ ทหารที่สู้รบด้วยกันนั่นเองนะคะคนที่ไม่มีทางสู้ในอิสลามจะไม่ฆ่านะคะอ่าอันนี้เป็นความเป็นจริงที่อิสลามของเราทำอยู่นะคะ